ตรวจมานะคะ หรือคนที่จะสนใจจะเข้า เข้า ขายผลผลิตกับบริษัทเนี่ยค่ะ ก็คือต้องปรับเปลี่ยนระบบให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ แล้วพอต้นเดือนเมษาเนี่ยทางมหาลัยเนี่ยจะเข้ามาอีกรอบนึงเพื่อที่จะดูว่า เรียบร้อยตามตามที่ตามที่เราบอกไว้จริงหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็คิดว่า เดี๋ยวจะโทรนัดอีกทีว่าต้นเดือนเนี่ยวันไหนจะเข้ามานะคะ แล้วก็ส่วนทางน้องบอมเนี่ยพอหลังจากที่เรามาตรวจเช็คเรียบร้อยน้องบอมก็จะเข้ามาแล้วนะคะ มาดูในรายละเอียดแล้วก็จะคุยกันว่าจะวางแผนยังไงนะคะ ที่ว่าจะผลิตหอมกับพริกนะคะ ก็จะได้เดินหน้าต่อ แล้วก็ มีอะไรต่างๆ ตรงนี้น้องบอมเขาก็จะเป็นคนอธิบายเองนะคะ หลังจากนั้น น้องบอมมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ตามนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ก็ประมาณสิ้นเดือน เดี๋ยวยังไงผมก็จะโทรมาถามกับหัวหน้าก่อน แล้วก็อาจจะนัดคุยกันอีกทีนึงในส่วน คนที่
ค่ะ ก็คิดว่าประมาณ อะไรมีหอมอยู่สี่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีพริกอยู่เจ็ดตรงนี้ก็จะนำร่องไปก่อน แล้วก็ถ้าเกิดนำร่องไปได้ดีแล้วเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวจะมีคนอื่นๆที่สนใจเนี่ยก็คือจะเข้ามา ร่วม ร่วมทำระบบกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทางบริษัทก็จะได้วางแผนให้มันระยะยาวมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เราคิดว่าเราจะนำร่องไปก่อนนะคะ
ไม่มี
จะมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ในส่วนของ กลุ่มพิสุทักษ์ที่จะไปดู กลุ่มหอมอะค่ะ จะสะดวกไปเมื่อไหร่ยังไงเอ่ย
นัดวันได้เลยครับ นัดวันได้เลย
ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นด่วนภายในอาทิตย์นี้ก็หนูจะสะดวกวันที่สิบสามวันเดียว
สิบสามเหรอ
วันนี้วันที่สิบพรุ่งนี้สิบสองวันนี้วันนี้วันที่สิบสองสิบสาม
ไม่ได้ สิบสามผมไม่ได้
หรือจะเป็นอาทิตย์หน้า
หรือจะอาทิตย์หน้า
สามไปตอนไหนครับถ้าไปตอนเย็นตอนตอนไหน
แล้วแต่พี่อะค่ะ
ไปตอนเช้าผมไปดูตอนที่ช่วงเขาทำดีไหม
อย่าลืมนะว่าเขาทำตั้งแต่เที่ยงคืน
เที่ยงคืนไม่เราไปถึงนู่นประมาณหกโมงกว่าๆหกโมง
เขากำลังยุ่งเลย
สิบสามเรา
เขากำลังยุ่งเลยค่ะ
ไม่ก็ดูตอนที่เขากำลังทำน่ะ
ดูตอนที่เขากำลังยุ่ง
คือเขาเขาจะมีอารมณ์ตอบคำถามพี่ไหมด้วยนะ
ไม่ไม่เราไปดูช่วงเขาทำไง
ไปดูว่าเขาทำยังไง
เออไปดูว่าทำยังไงแล้ว
เอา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 ขอขอไปเฉพาะหอมเถอะนะเพราะว่ารถอ่ะมันเป็นรถพิกอัพของพี่ตี แล้วมันไปมันอาจจะไปกี่โมงไม่รู้เนี่ยลองต้องถามเนี่ยไปตอนไหนอ่ะถึงจะได้ความรู้อะครับ
ก็ถ้าอยากจะเห็นเขาทำ นะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะเที่ยงคืนเขาลุกขึ้นมาถอน นะคะ พี่ก็สามารถไปได้ ตามสะดวกตามที่ตื่นทัน ถ้าอยากไปเห็นเขากระบวนการนะเนาะ
ตอนไหนอ่ะตอนไหนอ่ะ
เที่ยงคืน
ก็แล้วแต่ไงทางนี้แล้วแต่คือหนูอ่ะได้
ตีห้าไปถึงนู่นหกไม่ยังไม่ถึงหกโมงอ่ะประมาณหกโมง
คือเขาจะดูกระบวนการค่ะเขาจะไม่แค่คุย
อาจารย์เขาบอกไม่มีอะไรให้ดูอ่ะ
ถ้าจะดูกระบวนการก็คือต้องเข้าใจว่าเขาถอนหอมมันเที่ยงคืน
ถึงกี่โมงอะคะ
อ่า
แล้วมาล้าง คือประมาณสักหกโมงเจ็ดโมงคือเสร็จหมดแล้ว เขาจะกลับบ้านไปนอนกันแล้ว
เออ แล้วจะไปทำไมอ่ะ
เจ็ดโมงเจ็ดโมงแล้ว
นี่ไงประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่าเคยเล่าให้เขาฟังไปแล้วว่าทางเขาตื่นทำหกไอ้เที่ยงคืน
ตอนนั้น ฉีก
ไม่รู้ไง
ที่กำแพงแสนค่ะ ใช่
เนี่ยเนี่ย
ถ้าเขาไปตีห้า
หมายถึงฉัน
ก็ได้ ขอขอไปถึงตีอะไรก็ได้อะ
แล้วก็ล้าง
ได้ดู แต่ถ้าสมมติว่าไปไปสายๆแล้วก็คือเขานอนแล้ว ก็จะคุยอีกทีก็ต้องบ่าย
ก็หลังอ่ะ
ไปดูเขาทำเสร็จแล้วกลับ
ต้องไปถามตลาดอีกทีนึง
หกโมงเช้า
บ่าย
ถ้าไปคุยเฉยๆก็บ่ายก็ได้
ใช่เพราะถึงบอกเขาไปแล้วว่า
ถ้าไปดู
ถ้าอยากเอาข้อมูลอยาก